ครับ สวัสดีครับ วันสงกรานต์ วันนี้ผมก็จะมารีวิว รถคันใหม่ของผมครับ ซูซูกิ จี ดี หนึ่งร้อยสิบ ซี ซี เพิ่งซื้อมาเมื่อวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เดือนนี้แหละครับ วันนี้ก็ วันที่ ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ ก็อยากจะมารีวิวให้ดูมั่งครับ ใช้มา ยี่สิบ วันเป็นยังไงบ้าง ก็โอเคเลยครับ ใช้ดีครับ ยี่สิบ วันนี้ก็วิ่งไป แปดร้อยเจ็ดสิบสี่ โล เพิ่งถ่ายน้ำมันเครื่องรอบแรกไปเมื่อตอน แปดร้อย กิโลครับ ใช้ดีครับ เป็นสูบตั้งครับ คาร์บูเรเตอร์ นะครับ ยังเป็นป้ายแดงอยู่เลยครับ ระบบเบรกหน้าก็เป็นดัมเบรกครับ พอดีครับ กำลังโอเคครับ ดัมเบรก รถ ขนาด หนึ่งร้อยสิบ ซีซี ก็ถือว่าโอเคครับ ระบบเกียร์ก็เป็นเกียร์ไม่ใช่เกียร์วนครับ ระบบเกียร์เป็นเกียร์ตบหน้า มีสี่เกียร์ครับ ตบหน้า ไม่ใช่ระบบเกียร์วน ก็ โอเค สี่เกียร์ สเตอร์ เป็นรถ สเตอร์ที่ได้จากศูนย์มา สเตอร์หน้า สิบสี่ สเตอร์หลัง สามสิบห้า ก็ ก็ ก็โอเคครับ สเตอร์ที่ได้มาจากศูนย์ แต่ผมไปเปลี่ยนเป็น สเตอร์หน้า สิบหก ครับ เพราะใช้ ใช้เดินทางและวิ่งทางไกล มันจะดีกว่า ถ้าใช้เป็นสเตอร์หน้า สิบสี่ หลัง สามสิบห้า นี่มันจะค่อนข้างที่จะ ตื้อๆครับ ก็ถือว่าลงตัวครับ สเตอร์หน้า สิบสี่ หลัง สามสิบห้า ก็ถือว่าโอเคครับ ความเร็ววิ่งคนเดียว ขึ้นเข้า ขึ้นเนินก็ถือว่าโอเค ออกตัวมันจะ ค่อนข้างจะอืดหน่อย แต่ วิ่งระยะทางไกลๆนี่ถือว่าโอเคครับ ส่วนเรื่อง น้ำมันเชื้อเพลิง ผมใช้เติมเบนซินเอาครับ แต่ที่ทางเขาระบุว่าไม่แนะนำให้เติมแก๊สโซฮอล์ แต่ซื้อมาวันแรกผมก็เติม แก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้านะครับ เพราะว่าหา ที่ ปั๊มที่ค่ายเบนซินไม่ได้ ระบบไฟผมก็เพิ่มเองครับสองจุด เป็นไฟส่องทาง แบบสปอตไลท์ อันนี้ก็เป็นระบบไฟหรี่ เนี่ยครับมีสวิตช์ฉุกเฉิน ปิดเปิด นะครับ อันนี้ก็เป็นโช้คเวลาช่วงเช้า สตาร์ท โช้ค เพิ่มอากาศเข้าไปในคาร์บูเรเตอร์ นะครับไฟหน้าที่ ที่ผมติดตั้งใหม่เพิ่มเติม ก็สว่างดีครับใช้เดินทางกลางคืนดีครับ สว่างใช้ได้เลย แต่มีที่ที่ต้องตินะครับ ระบบไฟของตัวนี้ ที่ติดมากับรถนี่ จะไม่ค่อยสว่างครับ ไม่สว่างเลย เท่าที่ใช้มาขับกลางคืน ขอติอยู่เรื่องนะครับคือเรื่องไฟไม่สว่างเลยครับ ส่วนอื่นๆก็ยังไม่เจอนะครับ จุดบกพร่อง ยังไม่เจอจุดบกพร่องการขับขี่ทางไกล นั่ง สบายขี่สบาย น้ำมันเครื่องที่ใช้ ใช้ประมาณ เก้าร้อยมิลลิลิตร เพิ่งเปลี่ยนถ่ายไปรอบแรก โอเคครับ ยาง ก็ ก็ในระยะ ยี่สิบ วันกับ แปดร้อย กิโลที่ผมใช้มาก็ข้อ ก็โอเคครับ ก็ถือว่าโอเค แต่เรื่องที่ต้องติก็คือเรื่องไฟไฟหน้า ไฟหน้านี่ไม่ค่อยสว่างเอาเลย ส่วน แต่นะครับ เสียงดังดีมากเลยครับส่วนแต่ ใช้ได้เลย ถ้าเปรียบเทียบกับ รถ ซี ซี เดียวกัน กับยี่ห้อดังๆที่ผมมีที่ใช้ ระบบแต่นี่ดังมากเลยครับ นะครับ เบรก เบรกหน้า คลัตช์ คลัตช์ ย้อนยุคเลยครับรุ่นรุ่นนี้ จี ดี หนึ่งร้อยสิบ ไฟท้ายไฟเลี้ยวก็โอเคนะครับไฟท้ายไฟเลี้ยว ก็ถือว่าใช้ได้ โช้ค โช้คนี่ผมก็ยังไม่ได้ปรับอะไรเป็นโช้คแบบปรับได้ผมก็ยังไม่ได้ปรับอะไรนะครับเพราะคือว่าผมใช้คนเดียวก็ ยังโอเคอยู่ ไม่เปลี่ยนนะครับ ผมจะใช้เดิมๆอย่างนี้ไปครับ ยังไม่เปลี่ยนอะไรมัน ก็สมกับราคาครับ ประมาณ สี่หมื่น ต้นๆ ที่ผมไปซื้อมา ใช้ได้ เดี๋ยวถ้ายังไงผมก็จะมารีวิวเรื่อยๆครับ บล็อกหลังอีกบล็อกหนึ่งที่ผมติดตั้งเพิ่มเติมมาเนี่ยครับ แต่วันนี้ผมไม่ได้ติดมาครับ ผมใช้ กล่องบล็อกหลังนี่ประมาณ สี่สิบเจ็ด ลิตรก็โอเคครับ ใส่หมวกกันน็อกได้สองใบ เดี๋ยวรีวิวรอบหน้าผมจะ ติดมาครับ ครับ วันนี้ไม่มีอะไรมากก็ มารีวิวให้ชม ถ้าพูดผิด อันใดไปก็ขออภัยด้วยนะครับ ครับ สวัสดีครับ